สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของการทำงานเนาะจ้า หลังจากพักร้อนไปเดือนหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง พักร้อนที่เมืองไทยไปเดือนไทยเดือนหนึ่งต้อก็บ่ค่อยได้เอาอีหยังลงเป็นจริงเป็นจังมากมายจากที่ตอนตอนที่ต้ออยู่เมืองไทยเนาะจ้า ก็ส่วนมากก็สิเที่ยวหลายก็ดูแลไปกับแม่ซะแล้วดูแลแม่อยากให้แม่มีความสุขแล้วก็ไปเที่ยวกันแบบมีความสุขกันจ้าก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีเวลาสิเอาอ่าคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งปานใดก็สิเอาลงแบบนิดๆน้อยๆโดยที่แบบว่า ส่วนมากก็สิบ่บ่ได้เน้นเน้นปานใดนะจ๊ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ต้อก็กลับมาสวีเดนแล้วจ้าอากาศมื้อนี้หนาวมากจ้ะพี่น้องติดลบเบิ่งจ้า นี่เอออากาศติดลบจ้า อากาศหนาว อากาศเย็นจ้ะพี่น้อง เลิกงานแล้วจ้ามื้อนี้ไปทำงานมาแล้วต้อก็เลิกงานมาแล้วพาพี่น้องไปในบ้านเนาะจ้าไปนั่งคุยกันในบ้านเนาะพี่น้องเนาะเปิดประตูเข้ามา บ้านหกหกจ้าบ่ได้ทำความสะอาดหยังเลย กลับมากะใส่งานเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะใส่งานเลยกะอุ้ยสามีก็เลิกงานมาคือกัน เลิกงานมากะ กินข้าวกินข้าวบ่ถามเมียเลยให้อาเก่ง Är det kallt ute idag?
Ja.
เพิ่นหนาวมื้อนี้เพิ่นหนาวจ้ะต้อมาถึงต้อมาดังไฟให้เพิ่นดึงดังไฟไว้จ้ะพี่น้อง มันอากาศเย็นอากาศหนาว ในบ้านต้อตอนนี้ก็สิบแปดองศาบ่ได้ดังไฟกลับไป อากาศสิบแปดองศาค่ะข้างในบ้าน ก็เลยดังไฟไว้พี่น้อง อยู่ในบ้านแฟนเพิ่นกินข้าวก่อนต้อบ่ทันได้ทำกับข้าวอยู่สิได้ทำกับข้าวจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนั่งคุยกันไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้เนาะมีความชื่นใจอยู่อย่างหนึ่ง เลิกงานมาสามีทำกับข้าวไว้รอ วันที่สองของการเลิกงานค่ะเบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้ถามเมียกินทำอะไรกินวันเนี้ยบ่หลอกกะดูอีดอก Vad är för mat idag?
Fläskgryta.
ฮะ
Fläskgryta.
อะไรอ่ะ
Mo.
หมู อุ้ย
Men det är långt ifrån färdigt, älskling.
Inte färdig.
Nej, inte på länge. Jag har precis börjat.
เป็น
Jag har inte haft tid
ซุป เขาเรียกว่าซุปหมู ต้มซุป แต่ยังไม่เสร็จง่ายๆ เพราะว่าเราต้องเราต้องต้มต้มไว้ให้มันเนื้อมันเปื่อย
Vitlök,
อืม
gul paprika, rödlök, tomat, morot,
อ๋อ อืม
lite buljongtärning
อ่า
och eh, lite julmust.
Lite julmust för du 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 göra känn eller
Salt, peppar, gul, ja.
din din recept känn eller
Jag bara provar. Så.
อืม
Så tar vi lite.
เพิ่นเอาใส่อันอัน julmust น้ำคล้ายๆกับโค้กละจ้ะแบบว่าของเขาเอง <laughs> เขาว่าเขาตั้งของเขาเองอ่ะวิซูดได้กิ้งซีทูน
Ja, men det, jag ska i lite honung sen då.
อืม
Lugn och fin.
ลุงอกฟีน <laughs> ใจเย็นๆเขาบอก สูตรของเขาเองเขาบอกว่าเขาใส่เขาใส่ julmust ไอ้คล้ายๆโค้กตอนนั้นเขาไปว่าสูตรของเขาเอง โอ้ย แต่วันนี้ก็อยากกินพิซซ่า สามีก็ทำกับข้าวไว้รอแล้วแต่จะชวนสามีไปกินพิซซ่าจ้ะอยากกิน อยากกินเฟรนช์ฟรายไหม พี่น้องเอ้ยต่อสีเบ้าหนึ่งให้ฟัง กลับเมืองไทยสี่อาทิตย์ กินทั้งวันน้ำหนักขึ้นห้ากิโลเป็นหมูเลย อุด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 เลยค่ะ น้ำหนักขึ้นห้ากิโล
Choppat ägg.
ส่วนสามี
Bröd.
น้ำหนักลดสามกิโล
femhundra kronor att handla för idag. Det var inte mycket vi fick.
Vad sa du älskling?
Handla för femhundra kronor idag i mat, men det var inte mycket vi fick.
Femhundra kronor
Ja.
Handla
Ja.
อ๋อเดี๋ยวนะไปซื้อกับข้าวเบิดห้าร้อยมื้อนี้เพิ่นว่าหายไปแวบแป๊บหนึ่งเลยได้แออันทิ้งเนาะอืม
Borta. Ja, tyvärr.
ก็โอเค เดี๋ยวต่อว่าให้เพิ่นต้มอันนี้ไว้แต่ไปห่อกับข้าวไปทำงานมื้ออื่นดีกว่าจ้ะต้มซุป ต้มซุปหมู แต่ว่าเราจะไปกินพิซซ่ากันดีกว่า อยากกินพิซซ่าอ้วนก็อ้วนแล้วพี่น้องลดบ่ได้แล้วล่ะ ลดไม่ได้แล้วว่าจะออกกำลังกายก็ออกไม่ได้แล้ว จมูกเพิ่งทำใหม่ยังไม่ถึงเดือนว่าไงคะ
Vart har du gömt uh, thai-chilin?
Thai chili är nere i här. I låda.
Jaha, det, därför jag, det var ju därför jag inte hittat det. Ja.
หาว่าเมียเอาบักพริกไว้ใส่ว่า Här är under under skåp อยู่สั้นน่ะเด้เด้ jättemycket อื
Mm.
ม
Ska du lukta?
Nej inte nu
<laughs>
<laughs> สิมาให้เมียดมจามฮัดเชยขึ้นมาดังกระหลุดพอดี ดังอ่าเพิ่งทำใหม่ยังไม่ถึงเดือนนะ ซิลิโคนก็หลุดออกจากดังซะแล้วเนาะพ่อเนาะ Om du jag hat det min silikon borta.
Det är bra så eller ska vi ha mer?
Gör som du vill min man.
Ja, men du ska ju äta då. Vi prövar så.
Och inte, nej du gör inte gör hög för att det kommer.
Ja, men alla stora kockar gör så och så och så och så.
Tog, nej inte göra, jag inte skojar med dig. Jag inte leka med dig.
Och så kan man helst ha så här också.
เออ เฮ้ย
Mm.
จะว่าเป็นหยังบุเล่นปันว่าเด็กน้อยคักทะดอกพอ
Uh, där.
Städa också efter.
Jag, vad, jag ser det ut som jag håller på med?
อืมเป็นพ่อครัวนะจ๊ะพ่อครัวต้องทำความสะอาดหลังจากทำอย่าทำให้รกนะคะภรรยาไม่ชอบ ให้รกแต่ภรรยาให้เมียทำรกคนเดียวนะคะ
Tomater?
อ๋อ
Vad heter tomat på thailändska?
เอ่อมะเขือเทศ
Alltså, tomat heter det i Sverige.
อ๋อ โทมอสแหละมะเขือเทศ Svenska ภาษาสวีเดน är tomat Morot ก็แครอทแหละค่ะนะ
Carrots, ja.
อ๋อแครอท är moroten
Tomato på engelska.
ฮะ
Tomato.
Tomat
Tomato.
tomato เอ้า Jag vet
Ja, tomat är tomato alltså.
Jag vet inte.
Nu vet du.
อือหือต่อบ่ได้ภาษาอังกฤษเพิ่นก็พยายามสอนแต่บ่จำดอกจ้ะจำบ่ได้แหมอายุป่านนี้แล้วมาจำนี่ก็แย่เลย สมองไม่รับไม่รับงาน ไม่มีอะไรมากมายค่ะวันนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้กะหลังเลิกงานวันที่สองกลับมาสามีทำกับข้าวรอวันนี้สามีไม่ได้ทำงานค่ะไปเยี่ยมป้าป๊าไปเยี่ยมพ่อ พ่อไม่สบายเป็นปีๆแล้ว ก็เลยลำบากหน่อย คนแก่จากคนแก่ล้มล้มแล้วขาหักเพราะขาหักเราก็ย่างบ่ได้เลย หลังจากขาหักเราย่างบ่ได้เลยแม่พี่น้องเป็นแบบว่านอนนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นปีเลย ก็จะสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีคำสิเว้าตะลิตูนจากคนดีๆเห็นกันดีๆ แล้วก็แค่ล้มแค่นั่นแหละ โอเคค่ะ วันนี้ ต้อก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ต้อก็ เอา คลิป มาเว้ากันเล่นคุยกันเล่นกับแฟนมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าต้อก็บ่ได้ลงหลายวันแล้ว อากาศมื้อนี้ก็ อากาศดีจ้ะมื้อนี้หิมะละลายไปเบิ่งกันเนาะจ้าหิมะละลายกัน นี่จ้ะ วันนี้หิมะละลายวันที่สอง ของการทำงานจ้ะพี่น้อง หิมะละลายหมดแล้วอากาศดีบ่บ่บ่หนาวมื้อเนี่ย เป็นสดชื่นหายใจ หายใจลงในปอดเป็นเย็นสดชื่นดีจ้ะ ไม่ได้ขับไปไหนเลยน่ะ จอดไว้หันละหน้าร้อนค่อยเที่ยวกันเรา อากาศดี นี่รถทำงานต่อรถทำงานแฟน <laughs> เพิ่งนี้พี่น้องน้ำแข็งละลายเบิดแล้ว ต้นตามต้นไม้กะกะบ่มีแล้วจ้ะมือมือบ้านนี่มือก้อนนี่โอ้ย หนาวมากจนแบบ เกาะต้นไม้ขาวเลยอะจ้า อากาศดีมากจ้าวันนี้เดี๋ยวต่อไปกินพิซซ่ากับแฟนดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้อหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าบ่มีหยังลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ก็คิดฮอดก็เลยพยายาม อ่ามาคุยกับพี่น้องนิดๆหน่อยๆเนาะจ้า จมูกก็ใกล้สิ ใกล้สิได้อ่า เข้าที่เข้าทางแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ใกล้เข้าที่เข้าทางแล้วจ้ามันก็บวมๆอยู่เนาะจ้าน้องนี่แต่ว่า ก็สิก็สิดีขึ้นแล้วล่ะเบิ่งเนาะ ต่อว่าก็สิดีขึ้นแล้วล่ะเริ่มสิเข้าที่เข้าทางแล้วจ้ายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ เริ่มสวยแล้ว โอเคจ้า บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ